เด็กๆคะ เด็กๆคะสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำขวัญนะคะคำขวัญที่เราจะเรียนต่อไปนี้เพื่อที่เราจะได้นำไปใช้หรือว่าแต่งในการประกวดหรือในรายวิชาอื่นๆที่คุณครูเขาให้เด็กๆแต่งคำขวัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งคำขวัญในวันเด็กวันครูก็ได้นะคะ หรือคำขวัญเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดต่างๆนะคะ ในกิจกรรมต่างๆนี้ได้นะคะ ทีนี้คุณหนอมจะเข้าสู่การ share screen ให้เด็กๆได้ดูนะคะ ว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้มีอะไรบ้างนะคะคุณหนอมจะให้เด็กๆได้ดูเกี่ยวกับคำขวัญนะคะ เด็กๆเห็นสไลด์ที่คุณหนอมแชร์ขึ้นมาไหมลูกเด็กๆเห็นสไลด์ไหมคะ
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วเด็กๆดูนะคะ อันนี้เป็นคำขวัญที่เราจะเรียนในวันนี้เรามารู้จัก คำขวัญก่อน เขาบอกว่าคำขวัญหมายถึงสำนวนที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นข้อเตือนใจและโน้มน้าวจิตใจชวนให้ปฏิบัติ อันนี้เป็นความหมายของคำขวัญนะคะ ว่าคำขวัญนั้นเป็นสำนวนที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นข้อเตือนใจและก็โน้มน้าวจิตใจชวนให้ปฏิบัติตามนะคะ เป็นเนื้อหาของคำขวัญ แล้วทีนี้เรามาต่อที่ความสำคัญของคำขวัญนะลูก คำขวัญมีความสำคัญคือ 1เป็นเครื่องมือใช้เตือนใจ ชักชวน จูงใจ ให้คนในสังคมนั้นปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คือการชักชวนให้ผู้คนในสังคมนั้นปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนะคะ อันที่สองเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าบริการของหน่วยงานต่างๆ อาจจะเป็นการโฆษณาก็ได้ของหน่วยงานต่างๆนะคะเช่นเขามีการค้าขายต่างๆนี้เขาก็จะมีการโฆษณาสินค้าต่างๆใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูองค์ประกอบของคำขวัญ ในคำขวัญนั้นจะมีองค์ประกอบอยู่3ส่วน องค์ประกอบที่1คือความมุ่งหมายหรือแนวคิด เขาจะมีแนวคิดในการแต่งคำขวัญ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่1นะคะ อันที่2ข้อความหรือเนื้อหา อันที่3ศิลปะแห่งการใช้ถ้อยคำ ในการเขียนคำขวัญนนั้น เขาอาจจะเขียนเป็นกลอนได้หมดเลยนะคะ เป็นกลอน เป็นร้อยแก้ว ร้อยกอง เป็น คติเตือนใจแบบนี้ก็มีนะคะในการเขียนคำขวัญนะ ทีนี้เด็กๆมาดู การเขียนคำขวัญมีอยู่3แบบ การเขียนคำขวัญมีอยู่3แบบ แบบที่1คือคำคล้องจอง คำคล้องจองนั้นเราได้เรียนไปแล้วนะคะ สัมผัสคล้องจองว่าสัมผัสคล้องจองแบบไหน การสัมผัสคล้องจองก็คือสระเหมือนกันอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เดียวกัน อันนี้คือการเขียนสัมผัสคล้องจอง ซึ่งไม่ได้แตกต่างนะ การเขียนคำขวัญก็เหมือนกันนะลูกอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันสระเดียวกัน เหมือนกับการเขียนร้อยกรองที่เราจะพูดต่อไปนี้ การเขียนร้อยกองก็จะมีเป็นแบ่งออกเป็นกรอน เป็นกลาบ เป็นฉัน ได้หมดเลยเป็นโครงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในการเขียนบทร้อยกองนะคะ การเขียนร้อยแก้ว การเขียนร้อยแก้วก็คือการเขียนธรรมดา เหมือนกับที่เราเขียนกัน เหมือนกับที่เราเห็นในหนังสือก็ได้ เห็นในสมุดในไหนต่างๆ ที่คุณครูให้เด็กๆทำนี่เขาเรียกว่าการเขียนแบบร้อยแก้วนะคะ ต่อไปการเขียนแบบร้อยแก้วแล้วต่อไปนะคะ เรามาดูการเขียนคำขวัญแบบที่หนึ่งคือการเขียนแบบคล้องจองที่คุณหนอมบอกเด็กๆไปว่าการเขียนแบบคล้องจองเป็นแบบไหนนี่การเขียนแบบคล้องจองเห็นไหมคะเขาเชิญชวนให้เด็กๆเนี่ยดื่มนมเขาเขียนคำคล้องจองเป็นดื่มนมทุกวันสุขสันต์แข็งแรงเด็กๆสังเกตไหมคำว่าวันคำว่าวัน คล้องจองกับคำว่าสันตัวนี้วันสระอะเหมือนกันอยู่ในมาตราแม่กลเหมือนกันคืออยู่ในมาตราแม่กลที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงตัวนอหนูใช่ไหมคะเขาจึงเรียกว่าคำสัมผัสคล้องจองนะคะตัวอย่างที่คุณหนอมบอกให้เด็กๆดูก็คือดื่มนมทุกวันสุขสันต์แข็งแรงนะคะอันนี้เป็นคำสัมผัสคล้องจองอันที่หนึ่งคือการเขียนคำขวัญแบบคล้องจองนะคะที่เด็กๆดูนะต่อไปเรามาดูตัวอย่าง อันที่สองการเขียนคำขวัญแบบร้อยกองที่คุณหนอมบอกการเขียนคำขวัญแบบร้อยกองแบบนี้จะเป็นคนจะไม่นิยมเขียนทำไมคนถึงไม่นิยมเขียนเพราะมันจะเขียนยากมันต้องใช้สัมผัสตัวนี้ไปนี่วรรคที่หนึ่ง มีลักษณะสัมผัสมีลักษณะบังคับวรรคที่หนึ่งคล้องจองกับวรรคที่สองตัวนี้วรรคที่สองไปสัมผัสกับตัวนี้ตัวนี้แล้วมันคนจะไม่นิยมในการเขียนคำคล้องจองนะคะ ส่วนแบบร้อยกองเพราะว่าคำคล้องจองแบบร้อยกองนี้ก็จะเป็นพวกกลอนโครงกาบร่ายแล้วก็ฉันซึ่งมันจะยากคนก็เลยไม่นิยมส่วนมากคนจะนิยมแบบคำคล้องจองแล้วก็แบบร้อยแก้วนะคะคนนิยมเขียนนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูอันนี้เหมือนกันการเขียนคำขวัญแบบร้อยกองเหมือนกันลูกอันนี้เขาแสดงให้เห็นว่าเขาพูดถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะพระคุณวันแม่อันนี้เป็นของคำคล้องจองที่ใช้ในวันแม่นะคะบทร้อยกองนะคะพระคุณล้นฟ้าจะหาใครเหมือน สั่งสอนตักเตือนลูกน้อยกลอยใจ อันนี้เป็นพูดถึงพระคุณของคุณแม่นะคะ ทีนี้เรามาดูคำคล้องจอง ไม่ใช่คำคล้องจองแบบร้อยกองนะคะ อันนี้แบบร้อยกองเขาพูดถึงเนื่องในวันพ่อ เขาบอกว่าเนื่องในวันพ่อ หนูขอพรให้พ่อจงสุขใจไร้ทุกโรคา อันนี้วันพ่อนะคะ อันนี้เป็นคำคล้องจองของวันพ่อนะคะ ต่อไป ดู อันนี้แบบร้อยแก้วนะลูก แบบร้อยแก้วนี้จะเขียนง่าย คนจะนิยมใช้ เพราะว่ามันไม่มีข้อบังคับ ไม่เหมือนบทร้อยกลองนะคะ บทร้อยกลองนั้นมันจะเขียนยาก มีลักษณะการบังคับ อันนี้การเขียนคำขวัญแบบ ร้อยแก้ว สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญจิต เห็นไหมคำว่าวัยกับคำว่าใจคล้องจองกัน คำว่าวัยกับคำว่าใจอยู่ในมาตราแม่กอกา นะคะ สระไอเหมือนกัน นะคะ ถึงจะเป็นไม้หันอากาศยอยักษ์ก็เรียกว่าสระไอคำที่มีไอไอ ไอไอคือสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลาย แล้วก็ไม้หันอากาศยอยักษ์อ่านออกเสียงเป็นเสียงไอเป็นเสียงสระไอไม้มาลายไม้ม้วน หรือไม้อากาศยอยักษ์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณครูอธิบายให้เด็กๆเข้าใจนะ นี่เป็นการเขียนแบบร้อยแก้วอีกเหมือนกัน ช่วยตนช่วยรัฐช่วยประหยัดน้ำประปา ก็คือเขาบอกว่าให้ทุกคนช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือรัฐ แล้วก็ให้ทุกคนนั้นประหยัดน้ำ เพราะว่าน้ำการผลิตน้ำนั้นใช้พลังงานสูงนะคะ เขาก็เลยมีคำขวัญขึ้นมาว่าให้พวกเราประหยัดน้ำประหยัดไฟเหมือนกับที่บอกว่าประหยัดน้ำประหยัดไฟช่วยชาติไทยพัฒนานะคะ ถ้าเราไม่ประหยัดเราอาจจะไม่มีพลังงานพวกนี้เอาไว้ใช้ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบ NT และเด็กป .3 ทุกปีจะต้องสอบ NT ยกเว้นปีนี้ ทุกปีเขาจะมีการสอบ NT นะลูก การสอบ NT คือการสอบระดับชาติในระดับของป .3 แล้วเอามาวัดกัน ว่าคะแนนเป็นยังไง คะแนนของโรงเรียนอะไรได้สูง ใครได้เต็ม 100 วิชาอะไร เขาจะมีสอบอยู่ 2 วิชาของ NT คือวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ด้านการคำนวณ และภาษาไทย ภาษาไทยด้านภาษา ด้านภาษาด้านการเขียนต่างๆ อันนี้เป็นข้อสอบ NT ตัวอย่างการเขียนข้อสอบ NT มันก็จะมีเขาก็จะมีให้พวกเรานั้นเขียน คำขวัญเชิญชวนให้รักษาสิ่งแวดล้อมโดยให้ถุงผ้าให้พวกเราเนี่ยใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เขาก็เลยกำหนดคำมาว่าไม่เกิน16คำอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขากำหนดมานะคะแล้วตัวอย่างในการตอบ ตัวอย่างในการตอบนะลูกดูเฉลยคำตอบนะคะคำตอบการใช้ถุงผ้านะ เขาก็จะบอกถุงผ้าใช้ดีทุกชีวีปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมแบบนี้ ถุงพลาสติกไม่ปลอดภัยคนไทยใช้ถุงผ้าดีกว่าเอ่ยง่ายไหมนี่คือการแต่งคำขวัญแบบร้อยแก้วไม่ต้องมีลักษณะสัมผัส ไม่ต้องมีลักษณะบังคับเขาเรียกว่าการแต่งคำขวัญแบบร้อยแก้วนะคะอันนี้นะ ถุงผ้ามีประโยชน์ลดพลาสติก ถุงผ้าใช้สะดวกปลอดภัย รักสิ่งแวดล้อมเขากำหนดว่าไม่ให้เกิน16คำเขาก็เลยต้องทำให้อยู่ในระดับที่16คำนะคะ สิ่งแวดล้อมมีค่าโปรดใช้ถุงผ้าแทนพลาสติก ไปซื้อของต้องใช้ถุงผ้านี่ง่ายๆเลยมีแต่การแต่งแบบง่ายๆนะลูกนะอันนี้นะคะแล้วทีนี้เด็กๆมาดู สิ่งที่คุณออมจะให้ดูต่อไปคือเราจะลองมาดูคำขวัญนะคะคำขวัญเนี่ยที่คุณออมทำไว้คำขวัญคืออะไรคำขวัญคือการใช้ถ้อยคำคล้องจองกันหรือบทกลอนสั้นๆ ที่แต่งเพื่อให้จดจำเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆได้ง่าย อย่างเราจะแต่งคำขวัญเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ยเราจะเขียนต่อต้านยาเสพติดเนี่ย เราก็จะมีการคิดแล้วว่าเราจะทำยังไงนะคะคิดเนื้อหาของยาเสพติดออกมาว่าเราจะเป็นยังไงนี่ ประเภทของคำขวัญจะแยกออกมาเป็น2ประเภทนะลูก ประเภทที่1ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจแสดงอุดมคติเช่นคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันครู แล้วทีนี้ประเภทที่2คือ ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อบ่งบอกถึงเอกลักษณ์คุณสมบัติความโดดเด่นเช่นคำขวัญประจำจังหวัด เด็กๆจำคำขวัญประจำจังหวัดได้ไหมคะจังหวัดมหาสารคามของเราเด็กๆจำได้ไหม คำขวัญประจำจังหวัดของเรานั่นก็คือเขาแต่งขึ้นมาเพื่อความโดดเด่นนะคะอันนี้โดดเด่นให้รู้ว่าพอเขาเห็นคำขวัญนนี้เขาก็จะรู้ว่านี่คือคำขวัญของจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่นต่างๆอันนี้เป็นคำขวัญนะคะทีนี้ขั้นตอนในการแต่งคำขวัญมีอยู่3ขั้นตอนขั้นตอนที่1คือขั้นเตรียม ขั้นตอนที่2คือขั้นเขียนขั้นตอนที่3คือขั้นตรวจทาน อันนี้เป็นการแต่งคำขวัญนะมีอยู่3ขั้นตอนซึ่งเราจะต้องเตรียมไว้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูขั้นเตรียมก่อน ขั้นเตรียมในการเขียนคำขวัญก็คือ1 เราจะเขียนไปเราจะเขียนคำขวัญเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร นี่เขาถามหากำหนดจุดมุ่งหมายให้ชัดเจนว่าเราจะเขียนคำขวัญเพื่ออะไร ถ้าเราจะเขียนเพื่อต่อต้านยาเสพติดเราก็กำหนดขึ้นมาหลุดว่าจุดมุ่งหมายก็คือเป็นการต่อต้านยาเสพติด เป้าหมายของผู้ใช้คำขวัญคือใครคือประชาชนทั่วไปถ้าเราพูดถึงยาเสพติดเราก็ต้องบอกว่าคือประชาชนส่วนมากคือประชาชนทั่วไปเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงให้ประชาชนนี้ไม่ไปเสพยาเสพติด ใช่ไหมคะ ต่อไปอันที่3ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขียนเราก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับประเภทของยาเสพติด ว่ายาเสพติดมีอะไรมั่งใช่ไหมคะเราสามารถรู้ได้ว่า ยาเสพติดอันนี้อันนี้อันนี้เราจะรณรงค์ให้เขาเนี่ยไม่เสพยาเสพติดเราจะทำอย่างไรเราจะเขียนเป็นบทร้อยเป็นคำขวัญเนี่ยเราจะเขียนแบบไหนนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นเขียน ขั้นเขียนเขาบอกว่าเรียบเรียงข้อความที่เขียนเป็นร้อยแก้วให้มีเนื้อหาครอบคลุม อันนี้การเขียนเราต้องมีเนื้อหาเราต้องเขียนเป็นร้อยแก้วก่อนลูกเรายังไม่ต้องไปแต่งเป็นบทกลอนนะคะไม่ต้องไปแต่งเป็นกาบเป็นโครงเราเอาร้อยแก้วมาก่อนเรามาเรียบเรียงคำพูดของเราก่อนว่าเนื้อหาที่เราจะพูดน่ะ มันครอบคลุมสิ่งที่เราจะทำไหมเกี่ยวกับคำขวัญยาเสพติดเนี่ยมันครอบคลุมไหมนะคะ อันที่สองเรียบเรียงข้อความให้เป็นข้อความที่มีสัมผัสและมีพลังโน้มน้าวใจ เราสามารถที่จะพูดโน้มน้าวจิตใจให้เขาเลิกเสพยาเสพติดได้ไหม เวลาเราเขียนคำขวัญเราต้องคิดถึงสิ่งนี้ แล้วก็เลือกข้อความที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้ เราต้องเลือกข้อความที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้นะคะ ต่อไป ขั้นตรวจทานขั้นตรวจทานนี้ง่ายสุดเลยเราตรวจดูว่า มันถูกต้องตามความหมายไหมคำที่เราใช้มันมีความหมายตรงไหมเพราะว่าความหมายของคำอาจจะเป็นกริยาก็ได้เป็นนามก็ได้เป็นวิเศษก็ได้เป็นบุพบทก็ได้ถ้าเรานำมาใช้แล้วมันตรงไหมนะคะแล้วตรวจทานว่าตัวสะกดน่ะเราเขียนถูกต้องไหมตัวการันที่เราเขียนถูกต้องไหมอันนี้คือขั้นของการตรวจทานนะคะ ต่อไปเด็กๆดูลักษณะของคำขวัญที่ดีลูกเด็กๆดูคำขวัญที่ดีนะคะเขาบอกลักษณะของคำขวัญที่ดี ดูหนึ่ง ใช้คำสั้นกระทัดรัด ใช้คำสั้นแล้วก็กระทัดรัดนะคะใช้คำสั้นกระทัดรัดอย่างเช่นชีวิตจะสั้นเพราะควันบุหรี่คำว่าสั้นก็ไปสัมผัสกับคำว่าควันนะคะชีวิตจะสั้นเพราะควันบุหรี่นะคะอันนี้ง่ายๆการสัมผัสลักษณะสัมผัสนะคะ ต่อไปอันที่สองมีใจความสำคัญประการเดียว เราจะมีใจความสำคัญอย่างเดียวคืออันตัวอย่างนี้เขาพูดถึงการบริจาคดวงตาอย่างเดียวเราไม่ได้พูดอย่างอื่นอีกนะคะบริจาคดวงตาได้มหากุศล เห็นไหม บริจาคดวงตาได้มหากุศลอันเด็ดที่สาม มีการแบ่งจังหวะของคำสม่ำเสมอ มีการแบ่งวรรคที่หนึ่งเก็บออมวลนิดวรรคที่สองชีวิตไม่ทุกข์เข็นคือเขาบอกว่ามีการแบ่ง ให้มันสม่ำเสมอก็คือเก็บออมวันละนิดชีวิตไม่ทุกข์เข็นแบบนี้ง่ายๆนะคะ ต่อไป มีสัมผัสของจองที่ไพเราะ อันนี้มีสัมผัสของจองที่ไพเราะครูคือพลังงานของแผ่นคุณครูคือพลังของแผ่นดิน ไทยทุกถิ่นบูชาพระคุณครูอันนี้เขาพูดถึงความไพเราะนะคะในกลอนนะคะต่อไปข้อที่5มีเจตนาที่ดีต่อผู้อ่าน ตัวอย่างที่มีเจตนาที่ดีต่อผู้อ่านคือทิ้งขยะถูกที่เพิ่มราศีแก่ตนเอง ง่ายไหมทีนี้มาดูตัวอย่างอีกเยอะแยะเลยอันนี้ลองฝึกคำขวัญดูออกกำลังกายวันละนิดอะไรคะ ออกกำลังกายวันละนิดเราจะทำยังไงลูกเราจะใช้คำไหนในการแต่งคำคอยอีก
จิตแจ่มใสค่ะ
ช่วยให้จิตแจ่มใสเพื่อนบอกออกกำลังกายวันละนิดช่วยให้จิตแจ่มใสอย่างนี้ก็ได้ ได้หมดเลยนะคะไม่ผิดนะ ลองฝึกคำนี้สิปลูกต้นไม้คนละต้น ปลูกต้นไม้คนละต้น ช่วยให้ฝนตก ตามฤดูกาลได้ไหมได้ใช่ไหมคะ อันนี้คุณหนุ่มมีคำขวัญให้เด็กๆลอง เด็กๆลองสิคะเด็กๆลองแต่งคำขวัญนี้สิลูกเด็กๆสามารถแต่งได้ไหม มีคำว่าเศรษฐีประหยัดเป็น ในวันนี้ในวันหน้าลองแต่งคำขวัญอันนี้สิ เด็กๆแต่งได้ไหม ให้เวลาเร็ว แต่งได้ไหมคะ
ประหยัด
ประหยัดอะไรคะ
ในวันนี้ในวันหน้าเป็นเด็ก
เป็นเศรษฐี ประหยัดวันนี้
อ่า
ในวันนี้ในวันหน้า
ประหยัดในวันนี้ในวันหน้าเป็นเศรษฐี
อ่า เขาบอกว่าประหยัด ในวันนี้เป็นเศรษฐีในวันหน้า เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ นี่ประหยัดในวันนี้เป็นเศรษฐีในวันหน้านี่คือคำตอบนะคะ อันนี้วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับคำขวัญไปแล้ว เด็กๆแต่งคำขวัญในหนังสือทักษะแล้ว และ มีใครที่ยังไม่ได้ ทำแบบฝึกหัดไหมคะ ใครยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดมีไหม แบบฝึกหัดในหนังสือทักษะข้อที่ 5ใครยังไม่ได้ทำ
ทำเสร็จแล้วค่ะ ทำเสร็จแล้ว
ทำให้เรียบร้อย เคลียร์ให้เรียบร้อยนะลูกนะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมทำเสร็จเรียบร้อย
ทำให้เสร็จเรียบร้อย โอเค ดีมาก ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทำเสร็จทุกหน้าหรือยังคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด
เสร็จทุกหน้าแล้วครับ
เขียนหรือยังลูก เขียนหรือยังคะ
เขียนแล้วครับผมทำหมดแล้ว
เดี๋ยวครับเสร็จแล้วค่ะ
เขียนหมดแล้วทุกคน ถือว่าทุกคนเขียนหมดแล้ว แล้วทีนี้เกี่ยวกับคำขวัญมีใครสงสัยอะไรไหม มีใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำขวัญมีไหมคะ
ไม่ครับ
มีไหม มีใครไม่เข้าใจ
ผมไม่
มีใครสงสัยอะไรไหม ถ้าไม่มีใครสงสัยคุณอ๋อมขออนุญาตเช็คชื่อนะคะ
มา
เดี๋ยวคุณอ๋อมขออนุญาตเช็คชื่อนะ
คุณจะชื่อเราถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับคุณค่อยเช็คตอนทีหลัง
ไม่เอา ครูหนอมเช็คนี่แหละดีแล้ว 3/3
เผื่อมันไม่ทันนะครับครู
ทัน เหลือเวลาอีกตั้ง8นาที ชวดลมาไหมคะ ชวดล
ครับ
ชวดลมาไหม ไม่มาใช่ไหมคะ ชวดลไม่มา
เจ้าดน
ยูโรมาสวิตมาไหม
เจ้าดนมาอยู่ ว่า
ชวดล
เดี๋ยว
สวิตมาไหม
สวิต
อัครพงศ์
เจ้าดนไม่มา
มาครับ
มานะ แพมแพม
มาค่ะ
อนันตยา อนันตยา ไม่มา คงมั่น มา ธนากรคำแสนพันธ์ไม่มา
มาครับ
ฮะ ธนากรเมียมาไหมลูก ธนากร มาไหมคะ อัครพงศ์ อัครพงศ์มาแล้ว ไม่มานะ ธีรภูมิมา กิตภาคมา
อืม
สงกรานต์มาไหม สงกรานต์
ครับ
มาครับ
สงกรานต์มา
มาครับ
พลอยมาไหมลูก พลอย พลอยมา อิง อิงมาเนาะ
มา
บุญยักษ์บุญกรชุ่มอภัยมาไหมคะ
มาค่ะ
ชุ่มอภัย ชุ่มอภัย ชุ่มอภัยไม่มา ขาดนะคะ สุธาสินีมา กิตตินัทถาบุญเรือง ถาบุญเรืองมาไหมลูก
มาครับ
มา
มาครับ
ต่อไปณัฐวรรณสิงห์ทองชัยทีมา
มาครับ
จานัญญาไม่มา เฟรมมาไหมเฟรม ณัฐกิตตามาไหมคะณัฐกิตตา ณัฐกิตตา ยาย่าสุยอย พรศรีรามา พิชานันโกษาแสงยายแพนมา นัดดนัยปะวันตังออโต้มาไหมนัดดนัย นัดดนัยออโต้ไหมพัทร
มาครับ
ดนัย
มาครับ
มา โอเคพัทรดนัยมาณกัญญรมมาไหมคะณกัญญรม
มาค่ะ
มาพีรกรศรีทองซินใบบุญ ก่อบุญไม่ใช่ใบบุญ มาไหมคะไม่มา รัชนกมาตา ไม่มาสศิวิมลวิลาศ มา ยาดาดับโศกมา
มาค่ะ
กัญชพรกานุมาน กัญชพรมาไหมคะ ไม่มาทวินถึงไม่มา ธีระเดชชาเรืองฤทธิ์ มาไหมคะธีระเดชชาเรืองฤทธิ์ เงียบ ชะนันทิดาเพิ่มแสวงบุญ
ไม่เห็นค่ะ
ฮะ อะไรนะคะ อะไรนะลูกใครพูดเมื่อกี้เนี่ยคะ
ไม่เห็นไปเปอร์อะค่ะ หนูไม่เห็นไปเปอร์
โอเค โอเคไม่เห็นเห็นแล้วนะลูก เพิ่มแสวงบุญมาไหมมาน้ำเพชรมา ไอมา โสเกมาไหมลูกโสเก โสเก ไม่มา ขันแก้ว เต็งหนึ่ง ไม่มา อุ่นกาดมาไหมคะอุ่นกาด ไม่มาวันนี้ไปไหนหมดวันนี้เน็ตมีปัญหาแน่ๆเลยใช่ไหม มีผู้ปกครองพิมพ์มาบอกคุณหนอมบอกว่า เน็ตทูล้มไม่สามารถเข้าเรียนได้ค่ะ โอเคคุณหนอมรับรู้โอ้โหคุณหนอมรับรู้เพราะคุณหนอมก็เน็ตเข้าไม่ได้เหมือนกันรัชนนท์ชาวแขกมาโอเคค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆไม่มีอะไรสงสัยวันนี้เราพอแค่นี้นะลูกนะ